นะขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับให้กับวัดตะพังเราเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับนะ อ่าเป็นกำลังใจให้กับทางวัด นะครับแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องครับเรามาต่อยอด
เออ
ผ้าป่าซ่อมโบสถ์กัน
ใช่ใช่ใช่
นะเออเรามาต่อยอดเป็นเจ้าภาพเจ้าของผ้าป่าซ่อมโบสถ์ นะครับต่อยอดซ่อมโบสถ์กันไป ช่วยกัน เรามีโอกาสแล้วเราทำได้ แล้วปีนี้หลวงพ่อก็ได้สร้าง จัดทำเสื้อ
เอานี่มา
นะ จัดทำเสื้อ นาเศรษฐีโภคทรัพย์นะครับนะ จัดทำเสื้อหัวใจเศรษฐี เอามาจำหน่าย เพื่อหาปัจจัยเข้าวัดด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้